ไม่คงยังไม่มีตัวอะไรตามมาสินะ เดี๋ยวนะนี่พวกแกตามมาได้ไงเอ้ยรู้สึกพวกมันจะตัวใหญ่ขึ้นนะเฮ้ยปล่อยฉันนะอย่ามายุ่งกับฉัน อ่าเคลียร์เอกสารทั้งวันแล้วหิวจังเลยอ่ะ เฮ้ยลงไปข้างล่างไปหาอะไรกินดีกว่าเว้ยอืม อืมตั้งแต่หวานไม่อยู่ก็ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะอืมสงสัยต้องจ้างแม่บ้านแล้วแหละ อืมมีอะไรกินบ้างนะช่วงนี้ก็ทำแต่งานไม่ได้ออกไปซื้อของที่ห้างเลยสงสัยวันนี้ต้องออกไปหน่อยแล้ว อืม ดูสิมีอะไรกินบ้างเอ๊บโอ้โห มีแต่ความว่างเปล่า โอ้มีอะไรกินไหมเนี่ย ไม่มีอะไรจริงๆหรอหิวมากเลยอ่ะ อืม เฮ้ยมีอะไรถังขยะหรือเปล่า ปึ๊บอุ้ยแตงกวาดองอุ้ยของโปรดนะครับอืมขออนุญาตกินนะครับผมงำอืมงำ งำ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 อืม อืมสีเขียวเราไปกินแล้วกลายเป็นสีม่วงแล้วเนี่ยอืม โอ้ยแต่ยังไม่หายหิวเลยอ่ะสงสัยต้องไปขอข้าวบ้านอายกินแล้วอืมขอมาทุกวันแล้วเนี่ยสงสัยต้องไปขออีกแล้ว ทำไมจนขนาดนี้วะเนี่ย อืมอายจะอยู่บ้านไหมวะเนี่ยอืม เอ้ยโชว์ก็มานี่นะ เฮ้ยทำอะไรกันอยู่วะ อุ้ยเหมือนกันเราจะกินข้าวแฮะ เฮ้ยสงสัยต้องไปขอกินด้วยซะแล้ว ว่าไงไ
เฮ้ย
ย่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ
ย่ำ
เดี๋ยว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 มาไงเนี่ยอืมพี่โรส
ย่ำย่ำ เออพี่มาทำไมเนี่ยผมกิน
เออ
โอ้โหพี่มาแล้วจ้าทุกคน
ข้าวอยู่
ไม่ไม่โชว์ค่อยๆกินโอ้โหทำท่าทำทางแบบนั้นไม่ไม่ไม่เป็นกุลสตรีเลยโชว์ดูพี่
แล้วแล้วผมเป็นผู้ชายผมเป็นผู้ชาย
ไม่คือมันต้องเป็นกุลสตรีนิดนึงโชว์
โอ้โหไม่เห็นมือ
อ๋อโอเคละ
ทำไมมีแต่คนแปลกๆวะเนี่ย
ยำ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 
อืม อะไรพี่โต๊ดวันนี้จะมาขอข้าวกินอีกแล้วเหรอ
<laughs>
หืม
เปล่าครับผมว่าแต่ในตู้เย็นมีอะไรกินหรือเปล่า
ไม่มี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 
ไม่มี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 
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
นี่ไง เมื่อกี้เนี่ยอายมีอาหารของอายใช่ปะเนี่ยมีอาหารฟรีพี่ขอได้ปะ
อ๋อแต่
แต่อย่ายุ่งกับตู้เย็นนะอย่ายุ่งกับตู้เย็น
อันนี้มันบูดแล้วนะ
อย่ายุ่งกับตู้เย็นได้โปรดอย่ายุ่งกับตู้เย็น
โอ้ยไม่เอาก็ได้วะ แล้วขอเค้กในนี้ได้ไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นเค้กเนี่ย
อื ม
โอเคนะมันบูดแล้วพี่มันไหม้ด้วย
โอเค เออมันบูดหมดแล้วนี่นี่ไม่มีอะไรกินหรอกนะพี่โต๊ด
อืม
ก็ไปซื้อของกินที่ห้างสิ
อ่ะพี่กินแครอทเน่าไหม
เออ
ไปกับทุกคนไปกับพี่ได้ไหมอ่ะ
ซื้อของอะเหรอทำไมกลัวซอมบี้กัดหรือไง
ก็อยากมีเพื่อนไปด้วยไปช้อปปิ้งกัน
เออโอเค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 เดี๋ยวนี้โชว์มันแปลกอะพามันออกไปนอกบ้านบ้างสักก็ดี
โอเค อย่าลืมออกให้ด้วยนะ
ฮะออกอะไรค่าเงินน่ะเหรอไม่มี
เปล่าเปล่าหมายถึงหมายถึงออกรถออกรถ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เออ
ไปกันเถอะพี่การจะเลี้ยงฮาจิบัง
ไปกันเถอะ
ใช่แล้วเราไปกินฮาจิบังกันเถอะ
ใครจะเลี้ยงวะ <laughs> ว่าแต่ไมเนอร์กับไอเอาตังค์มาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผมรอพี่เลี้ยง
อะไรนะ ไม่ไม่ได้ยินเลยเออนั่นน่ะสิ
ไมเนอร์นี่รถพี่ลงมาเดี๋ยวนี้โอเค
ผมอยากขับอ่ะ
ไม่ซ้อนท้ายไปนั่นแหละหวังว่าไมเนอร์จะไม่ตกรถนะใช่ไหมไอ
ไม่อ่ะพี่ว่าฟรีโต้น่าจะตกรถ
เออ เออเออเยอะ
มากกว่า
หรอ
เยอะ
เฮ้ยไมเนอร์อยู่ดีไหมเราเนี่ยไอลองหันไปดูดิเอ้าไมเนอร์
เออ เอ อ ผมตกรถรอผมด้วย
เอ้า
พี่บอกแล้วพี่บอกแล้วว่าว่าไมเนอร์ชอบตกรถนี่ขึ้นมาเลย
ฟรีโต้ ย
ไม่เคยตกรถ
ไมเนอร์
โอ้
ไมเนอร์ที่ตกรถบ่อยมากเลยนะเนี่ย
ย
ไม่เคยตกเลยสักครั้งหนึ่ง
ไมเนอร์ก็โซนเกิน
ไอคือไอจะไม่เลี้ยงพี่จริงๆหรอ
ไม่จริงเฮ้ยเฮ้ย
หืม
ไม่อ่ะดูดูอะไรข้างบนอ่ะช่วยเห็นปะ
อะไร
ไหน
ข้างบนอ่ะเป็นป้ายอ่
ไม่เห็นเลยไหนอะ
เออนั่นดินั่นอะไรอ่ะ
ะ
Magic Show โอ้ยไร้สาระไปไปที่อื่นดีกว่า
ไม่ไม่จะ
เออไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปที่อื่นฟรีโต้ต้องเลี้ยงนะ
เฮ้ยไม่มันก็มีแค่ห้างห้างเดียวอ่ะพี่จะเลี้ยงได้ไงห้างนี้แหละ
อะไรเซเว่นก็ได้ร้านอาหารก็ได้
เออเลี้ยงได้ทุกอย่าง
นี่ไงมีป้ายแล้วอะไรเนี่ย Magic
ดูดิมีป้ายอีกแล้ว
Show วันนี้ที่โรงละครใกล้บ้านคุณ
เฮ้ยน่าดูขนาดไหนไปกันเถอะไปกันเถอะเลี้ยงด้วยเลี้ยงด้วย
แต่ว่าอาจจะเลี้ยงอาหารพี่นะมื้อนี้
เร็วๆอ่าเอาเป็นไข่ดาวแล้วกันโอเคไป let's go
โอเคไปไข่ดาวเย้
เย้ได้กินไข่ดาวฟรีแล้วเว้ย
ไข่ดาวไข่ดา
ว่าแต่ร้านอาหารอยู่ทางไหน
ว นั่นน่ะสิ
ด้านล่างไงด้านล่าง
อ่า
ด้านอ๋อด้านล่างด้านล่างโอเคได้ลงไปได้
โอ้ยไปทำไมเนอร์ไมเนอร์ขับรถดีๆดีขับให้ตรงเลนหน่อย
โอ้เออโทษทีพี่เออมันต้องขับเลนไหนนะ
โอ้
อ้ายไมเนอร์จอดเลยพี่จะลงแล้วคนขับรถ
ย โอ้โ
เออ
อะไรของไมเนอร์วะเนี่ย
ห ขับกินฟุตบาทไปได้
เออผมขับไม่เป็น
โอ้ย
แล้วขับบนถนนนะไมเนอร์ไม่ใช่ฟุตบาทอู
เออนั่นน่ะ
ฟุตบาท
้
สิ
ฟุตบาทมันแปลว่าทางเดินของรถ
แหม่ คนที่บอกว่าจะไม่มาดูดูตื่นตาตื่นใจเชียร์
เฮ้ย ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนดูดิไม่เห็นเหมือนในโปสเตอร์อะไรเนี่ยทุกคนกำลังโดนหลอก
เออ
ไม่แต่ว่ามันก็ดูดีนะดูข้างๆดิมีร้านอะไรเต็มไปหมดเลย
ถ่ายรูปไว้ดี
โอ้ยล้าน
เอ
กว่าแชะ
ยี่สิบ
อ
ล้านยี่สิบแน่นอน
โอ้ยดูดิมีเป็ดด้วยอ่ะ
โอ้ยเป็ด
ไหน
โอ้นี่มัน
น่ารักจังเลย
เป็ด
นี่มันฟรีโต๊ดนี่นะ
คิดเหมือนพี่ไหมว่าเป็ดเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักมากเลยพี่ขอละกัน
ไม่น่ารักละกันเพราะมันเหมือนฟรีโต๊ด
มันเหมือนพี่ยังไงไอ
มันเหมือนมากๆเลยฟรีโต๊ดตรงนั้นมีอะไรเค้กมีเค้กอุ้ยดูเหมือนจะเป็นคริสต์มาสแต่ว่าไม่มีหัวกะโหลกด้วยอะอะไรอะน่ากลัว
อืม ตรงนี้มีบ่อว่ายน้ำไหมนะโชว์ลองลงไปว่ายน้ำดูไป
ไปเลย
นั่นแหละสวยมาก
เย้สนุกจังเลย
ไม่นะนั่นมันน้ำคลองหรือเปล่า
รีบ ๆ เข้ามากันนะครับ
ไปกัน
การแสดงกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
เฮ้ย
โอ้เร็วๆทุกคนรีบเข้าไปดีกว่าครับ
โอเคไปกันดีกว่า
เออ
การแสดงกำลังจะเริ่มในอีกไม่ช้า
โอเคโอเคโอเค
รีบ ๆ เข้ามากันนะครับ
อ่านั่งนี้ละกันเนอะ
โอ้ยดีนะผมเอากล้องถ่ายรูปมาด้วยจะได้เอาไปถ่ายรูปไว้นานๆที่ผมจะมานะเนี่ย
โชว์ ถ่ายรูปไว้เยอะๆเลยเข้าใจเปล่า
โอเคพี่ผมจะถ่ายให้เยอะเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่มารับชมในวันนี้ด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การโชว์สุดอลังการและยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ
โอ้หน้าเขาน่ากลัวมากเลยโชว์
<laughs>
ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมคือพิธีกรที่จะมาบรรยายนะครับ
พิธีกรชื่ออะไรครับ
เอ่อ
โอ้โหโชว์
ชื่อสุดหล่อครับ
โอ้ย
โอ้ยชื่อไม่น่าดูเลยกลับดีกว่า
เดี๋ยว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 
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยวไม่เนยกลับมาก่อน
กลับมานั่งก่อนครับ
อ้าวเหรอ
<laughs>
เออก็ชื่อเขาดูตูดมาก
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขอทำการเปิดการแสดง ณ ตอนนี้เลยนะครับ
เฮ้ยเขาทำได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไงอ่ะ
เขาหายไปได้ไงอ่ะ
เขาหายตัวด้วย
อยากรู้มากเลยทำยังไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่โต๊ะเจ๋งอ่ะ
อุ้ย ดีใจไหมที่พี่พามา
เอ้ยก็ดีใจอยู่แหมคนคนตอนแรกบอกจะไม่มาเนาะมา
ก็ดีใจ
แล้วไหนอาการแสดงไม่เห็นจะมีเลยเนี่ยพี่ว่าเรากลับ
นั่งโม้อยู่ โอ้ไหนสัตว์
อาจจะ
กันดีกว่า
เราโดนหลอกปะเนี่ย
อาจจะกำลังจะมาก็ได้
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
นั่นตัวอะไรอ่ะ
มัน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 น่ากลัวนะว่าไหม
น่ากลัวเออ
โซพี่ว่ามันแปลกๆแค่เจ้าลิงตัวนั้นอ่ะ
เออไม่เอาแล้วพี่ผมจะกลับมันน่ากลัว
โจล่ะเพิ่งกลับดิโชนั่งดูก่อนพี่ว่ามันก็น่ารักดีนะเนี่ย
เออ ไม่ไม่เห็นจะน่ารักเล
<laughs>
ย
เฮ้ยขี้ป๊อตไปได้เห็นอยากมานักเห็นไหมมันไม่เห็นมาทำอะไรเราเลยเห็นป่ะมันก็แค่แบบแสดงเสร็จแล้วก็กลับเข้าไปใน
ไม่เอา
มันคือลิงตีนฉาบไม่ทำไมมันมาเดินวนอย่างนี้อ่ะ
ที่เดิม เออมันเดินมองหน้าทุกคนเลยอ่ะอุ้ย
ไม่เอา
เออเดี๋ยวดูหน้ามันดิดูหน้ามันดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เอาไม่เอา
อุ้ยน่ากลัวเลยวะ
เห็นไหมบอกแล้วมันน่ากลัว
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ไม่ได้กลัวหน่อยพี่ก็แค่แบบตกใจเฉยๆเออ
อืม แหม
เออ
มันกลับเข้าไปแล้วมันกลับเข้าไปแล้ว
โอเค
เออน่ากลัวน่ากลัว
เออ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เออ
โอ้ย
โอ้ช้างแหละ
เฮ้ยช้าง
ตัวนี้น่าจะดูดีสุดแล้วแหละที่เข้ามา
โอ้ตัวใหญ่มาก
เอ้ยช้างช้าง
จะจะขึ้นได้
ขอจับมือหน่อยช้างขอจับมือหน่อย
<laughs> จับมือช้าง <laughs>
เอ้ยเย
ช้างไม่มีมือมีแต่
่
ช้างไม่มีมือแล้วหน่อยโชว์
งวงไอ้โช
อ่ามัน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 ได้ได้ใช่ช้างเลยเย
เออ่โอ้โหยเราจะมีปัญหาไหมเนี่ย
ลง
อาย
โชว์เดี๋ยวเจ้าของงานเข้ามาไอ้โชว์ลงมา
เอาเอาเอาโอ้ยอ่ะ
โอ้ยเจ็บตัวไหมเนี่ย นี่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 
แล้วช้างจะยืนบนเชือกเส้นเดียวได้ไงโอ้
เฮ้ย
นั่นน่ะสิโอ้ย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 
เอ้ย
ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวนะช้างมันใหญ่มันตัวใหญ่มากนะ
พี่โต๊ะมันใช่เชือกจริงปะเนี่ยหรือ
ต้องถ่ายไว้ต้องถ่ายไว้
บาง
เชือกมันแข็ง
หรือว่าเชือกนี้ทำมาจากไวเบเนียม
อุ้ย มันกระโดดด้วยเมื่อกี้
โอ้ย โอ้ยช้างน่ะตั้งกี่
มาดู
เฮ้ยหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อยช้างก็โดดหมุนตัว
ตัน
เอ้ย
ถ้าตกกระหานี่หายนะโจ
เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
นั่นน่ะสิ โอ้มันเดินได้ไงอ่ะมันตัวใหญ่ออก
เฮ้ยแต่มันกระดิกหูได้ด้วยอ่ะ
เออเฮ้ยพี่โต๊ดเดี๋ยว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 ลิงปีศาจมันออกมาอีกแล้วดูดิ
มันจะตีฉาบทำไมนักหนาเนี่ยหนักหูมากเลยอ่ะไอ้ลิงหยุดตีฉาบได้แล้วเว้ยถ้าจะดูช้าง โอ้
เอ้ยตอนนี้ช้างเราไปแล้วว่าโอ้ย
ต่อไปจะเป็นตัวอะไรอ่ะ
ต้องกลับมาก่อน
ต่อไปเหรออืมแต่สิต่อไปจะเป็นตัวอะไรกันนะ
ไม่นะช้าง
พี่ว่าอาจจะเป็นตัวตลกหรือเปล่า
นี่เหรอฟรีโต๊ดก็เดาไปมั่วหรือเปล่ามันก็ต้องเป็นสัตว์สิ
ดูนะดูไว้เลยดูไว้เลยว่าเป็นตัวอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
ควันควันอะไรอีกแล้วอ่ะ
ทำไมมีแต่ควันนะ
แต่มัน
อย่าอย่า อย่าบอกนะว่าผี
เฮ้ย ตัวตลก
เฮ้ย พี่
เออไม่เอาพี่ผมไม่ชอบตัวตลกผมกลัวตัวตลก
โอ้ยน่ากลัว
อะไรวะนายนี่คือการแสดงสุดท้าย
ค่ำคืนสุดท้ายยังไงล่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การแสดงด้วยนะครับ มาดูการแสดงแรกเลยดีกว่าแวว
นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ย
ตื้อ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 
เฮ้ยตัวตลกทำไมฉันมาอยู่ที่นี่คนเดียววะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ลิงผีไอ้ไปแล้วจ้ามาอยู่แล้วเฮ้ย
ตายก่อนไหม
เออ เออเจ กลับไปนั่งที่เดิมก็ได้วะ เออ
นี่ดูทุกวัน
โอ้ย แกแกคือใครอะแกทำได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้ตัวตลกนี่มัน ทำอะไรกับเราวะเนี่ยทำไมเราอยู่ที่นี่คนเดียวอะแล้วอายกับโชว์หายไปไหนอะเออ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ เฮ้ยเสกกระต่ายมาจากหมวกกันด้วยเหรอ เฮ้ย มันทำได้ยังไงวะเนี่ย อย่าเข้ามาใกล้ฉันนั่นจะตัวตลกออกไปไกลๆเลยเจ้าลิงนี่ก็ตีไม่หยุดเลยอะไรวะเนี่ยเจ้าลิงที่มันหลอนชะมัดเลยแฮะอายโชว์ โอ้ยต้องไปตามหาแล้วตั้งหัวมาแล้วกันปล่อยไว้ที่นี่แหละ เฮ้ย เฮ้ยอย่าตามมานะ เฮ้ยปิดประตูก่อน น่ากลัว หมงจะไม่ตามมานะ อายกับโชว์ไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันไม่จะไม่มีจริงๆเหรอ เฮ้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ยนี่มัน ห้องกระจกอย่างนั้นเหรอ เหมือนจะเป็นเขาวงกตแฮะหรือว่าไอตัวตลกตัวนั้นมันสร้างฝันขึ้นมาทำให้ฉันมาอยู่ที่นี่เหรอ เออทางออกอยู่ทางไหนอะกระโดดไม่ได้ด้วยแฮะ รู้สึกว่ามันจะห้ามโกงนะ เฮ้ยไม่มีตัวอะไรออกมาใช่ไหม เฮ้ยอ้ายตัวตลกโอ้ไม่นะอย่ามายุ่งกับฉันเอ้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปไหนต่อเอ้ยอย่าตามมานะเอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา ไปทางไหนอะเอ้ยอย่าตามฉันมานะเอ้ยปล่อยฉันไปเถอะปล่อยฉันไปเถอะเอ้ยไปเร็วไปเร็ว ทางไหนอะ ไปทางนี้ไอ้ไอ้ลิงลิงบ้าอย่ามายุ่งกับฉันเฮ้ยไอ้ลิงไม่ต้องไปทางไหนต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะโอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยฉันไปเถอะเฮ้ยไอ้ไอ้ลิงไอ้ลิงอีกแล้วเออเออเออจะไปทางนี้เลยเอ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน ไปทางไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป ปล่อยจะไปเออเออ เออไปทางไหนวะเนี่ยจะโอเคเจอแล้ว เข้ามานะ อันนี้ฉันจะต้องเลือกประตูเหรอ เอ๊ะ ปึ๊บ ประตูนี้เข้าไม่ได้ นี่ก็เข้าไม่ได้ นี่ก็เข้าไม่ได้ โอ้ย นี่อ่ะโอ้ยเดี๋ยวถามประตูให้เลือกกันเหรอ เออ อืม ตรงนี้ล่ะ เฮ้อโอ้ยฉันจะออกที่นี่ยังไงวะเนี่ยไอ้ตัวตลกบ้าปล่อยฉันออกไปนะ เฮ้ย เหลือแค่ประตูเดียวล่ะ ฉันจะพงเข้าไปเลยว้า อย่า อันนี้อะไรอ่ะ มีลูกตาเต็มไปหมดเลย แล้วนี่รถรางเหรอ โอ้ยสงสัยจะต้องนั่งรถรางแฮะ คงต้องตามน้ำไปแหละ โอ้ยไม่คงยังไม่มีตัวอะไรตามมาสินะ เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่พวกแกตามมาได้ไงเอ้ยรู้สึกพวกมันจะตัวใหญ่ขึ้นนะเฮ้ยปล่อยฉันนะอย่ามายุ่งกับฉันเฮ้ยรถไฟไปเร็วไปเร็วโอเคมันวิ่งช้าขนาดนี้คงจะตามมาไม่ได้เอ้ยแต่ถ้าจะมีหลุมอยู่อย่างนี้ไม่นะไม่แน่อะมันอาจจะอยู่ใกล้เรามากๆโอ้ไม่นะมันวิ่งมาเร็วขึ้น ไม่ไปเร็วกว่านี้ไปเร็วกว่านี้ไปเร็วกว่านี้ไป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 เร็ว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 หน่อยสิเร็วหน่อยสิอะไรวะเนี่ยว้า